ถามหาตำแหน่งตัวจริง เป้าหมายแรกของนักฟุตบอลทุกคนบนโลก นั่นก็คือโอกาสได้เป็นตัวจริงของทีมที่ตนลงเล่น เพราะการเป็นตัวจริงนั้นเปรียบเสมือนใบเบิกทางที่จะพาตัวเองไปสู่ชื่อเสียง เงินทอง และชีวิตที่ดีของครอบครัวของพวกเขา เพราะฉะนั้นครับ ทุกคนที่ประกอบอาชีพเป็นนักฟุตบอล ไม่มีใครอยากตกเป็นตัวสำรองอย่างแน่ นั่นคือเป้าหมายเบื้องต้นของนักค้าแข้งทั่วโลก แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่านักฟุตบอลบนโลกก็เหมือนมนุษย์กับเราเนี่ยแหละครับ ซึ่งเบื้องลึกเบื้องหลังในจิตใจของมนุษย์ แต่มีสิ่งที่ยากจะตัดขาดอย่างความรู้สึกอิจฉา โดยในโลกฟุตบอลไม่ใช่นักเตะทุกคนที่จะสามารถเป็นตัวจริงได้ และมีนักเตะเป็นร้อยเป็นพันที่ต้องทนกับสถานะตัวสำรอง จนบางครั้งมันก็เกิดความอิจฉาขึ้นภายในใจ พร้อมกับการตั้งคำถามว่าทำไมไอ้นี้ได้เป็นตัวจริงวะ มันเก่งกว่าเราตรงไหน นั่นคือความอิจฉา ซึ่งมันอยู่ที่ว่าคุณจะจัดการกับความรู้สึกนี้อย่างไร บางคนพยายามต่อสู้เพื่อแย่งตำแหน่งกลับมาอย่างถูกวิธี บางคนยอมแพ้และรับสภาพกับบทบาทตัวสำรอง แต่สำหรับบางคนเขาตัดสินใจที่จะทำลายอนาคตของคู่แข่ง ด้วยวิธีการสุดดำมืด นั่นคือเรื่องราวในวันนี้ครับเหมือนนักฟุตบอลสาวจ้างวานคนไปทำร้ายร่างกายเพื่อนร่วมทีม เพราะต้องการชิงตำแหน่งตัวจริง เหตุการณ์นี้จะเป็นอย่างไร ไปติดตามเรื่องนี้กันได้เลยครับ ย้อนกลับไปในปี 2021 มีนักฟุตบอลหญิงนามว่าอามินาตา ดิอาโล ที่ตัวเขาเองมีดีกรีไม่ธรรมดา เป็นมิดฟิลด์ระดับทีมชาติฝรั่งเศส แถมยังค้าแข่งกับปารีสแซงต์แชร์แมง แล้วยังเคยพาทีมไปได้ไกลถึงรอบชิงชนะเลิศของ UEFA Champions League ในฤดูกาล 2016-2017 แต่ทว่า เปแอสเชชุดดังกล่าว ในตำแหน่งเดียวกันกลับมีนักเตะอีกคนที่ทำผลงานได้โดดเด่น นั่นก็คือคีล่าอัมราวีซึ่งเธอเปรียบเสมือนหัวใจสำคัญของเปแอสเชในการขับเคลื่อนแดนกลางของทีม ซึ่งยากมากที่ใครจะตามเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงได้ในเวลานั้น เช่นเดียวกับตัวของเดียอาโลนั่นแหละครับ ที่เล่นในตำแหน่งของกองกลางเหมือนกัน แต่สถานะทั้งคู่ต่างกันราวกับฟ้ากับเหว เพราะตัวของเดียอาโลนั้นแทบจะไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามในสถานะตัวจริงเลย นั่นก็เท่ากับว่าแต่หากเดียอาโลอยากจะลงสนามเป็นตัวจริงอย่างสม่ำเสมอแล้วก็มันมีทางเดียวเท่านั้น นั่นก็คือภาวนาให้อัมราวีบาดเจ็บ ซึ่งมันเป็นความคิดลบๆนะครับที่ไม่ควรเกิดขึ้นกับคนที่เป็นเพื่อนกัน แต่ตอนนั้นทุกอย่างก็ปกติ เพราะทั้งดีอาโลและอัมราวีเคยเล่นอยู่ในทีมชาติฝรั่งเศสชุดเดียวกัน พวกเขามีความสนิทสนมกันพอสมควร แต่แล้ววันหนึ่งมันเป็นวันที่นักบอลหญิงของเปแอสเชและทีมงานนัดรวมตัวกันไปรับประทานอาหารที่ร้านแห่งหนึ่งในกรุงปารีส ทุกคนไม่ว่าจะเป็นนักเตะและทีมงานต่างฉลองกันอย่างมีความสุขในค่ำคืนนั้น เช่นเดียวกันกับคู่เพื่อนสนิทอย่างเดียอาโลและอัมราวี โดยในคืนนั้นนะครับมีการฉลองกันอย่างเต็มเหนียวดีอาโลได้เอ่ยปากอาสาขอไปส่งอัมราวีเพราะทั้งคู่อาศัยอยู่ในย่านเดียวกันพวกเธออยู่บนรถกันราวๆครึ่งชั่วโมงในเวลา 4 ทุ่มครึ่งดีอาโลใกล้ขับถึงบ้านอัมราวีแล้วแต่ระหว่างนั้นมีชายชุดดำรูปร่างสูงใหญ่สวมหน้ากากปกปิดตัวอย่างมิดชิดจำนวน2คนโผล่มาจากความมืดเพื่อมาดักหน้ารถของทั้งคู่พวกเขาเดินเข้าใกล้รถอย่างช้าๆก่อนจะเข้ามาประชิดทางฝั่งของอัมราวีจากนั้นพวกเขาได้ลากเธอลงมาจากรถแล้วเริ่มทำร้ายร่างกายของเธอโดยการใช้ท่อนเหล็กทุบตีเป็นเวลาหลายทีจนเธอรู้สึกหวาดกลัวเป็นอย่างมากแต่ไม่สามารถขัดขืนได้ที่สำคัญพวกเขายังเน้นไปที่การทุบตีบริเวณขาของอัมราวีซึ่งมันคืออวัยวะสำคัญสำหรับการประกอบอาชีพของเธอและที่น่าแปลกใจนะครับคือชายชุดดำ2คนเข้ามาทำร้ายเธออย่างไม่มีเหตุผลไม่มีการขโมยทรัพย์สินไม่มีการพยายามข่มขืนพวกเขามุ่งเน้นไปที่การทุบตีที่ขาของเธอเพียงเท่านั้นก่อนที่ชายชุดดำทั้งสองจะหายกลับไปในความมืดมิดอีกครั้ง ทิ้งไว้แต่ความเจ็บปวดในร่างกายและจิตใจของอัมราวีในตอนนั้นเนี่ยนะครับเธอแค่ไม่เข้าใจว่าชายชุดดำต้องการอะไรทำไมตั้งใจทำร้ายแค่เธอแต่กลับไม่มีการข่มขู่หรือทำร้ายดีอาโลเธอไม่มีรอยแผลแม้แต่รอยเดียวด้วยซ้ำซึ่งอัมราวีก็เกิดความสงสัยในตัวเพื่อนสนิทของเธอแต่สิ่งแรกที่ต้องทำนั่นก็คือเดินทางไปโรงพยาบาลเพราะเธอมีบาดแผลฉกรรจ์หลายแห่งทั้งแขนและขาโดยเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ตัวของอัมราวีพลาดการลงสนามเกมแชมเปี้ยนลีกที่จะเจอกับเรอัลมาดริดในอีกไม่กี่วันข้างหน้าและเป็นเดียโลเนี่ยแหละครับที่ได้ลงตัวจริงแทนแล้วเธอก็ดันทำผลงานได้ดีมากๆจนพาเปเอสเชเอาชนะเรอัลมาดริดได้4-0 และจนกว่าอัมราวีจะหายบาดเจ็บดีอาโลคงยึดตัวจริงได้แน่ถ้าเธอยังเล่นได้ดีขนาดนี้แต่ทุกอย่างมันอาจไม่ได้เป็นตามอย่างที่ดีอาโลคาดหวังนักเพราะวันรุ่งขึ้นหลังจบการแข่งขันแมตช์ดังกล่าวเธอถูกตำรวจเชิญตัวไปให้ปากคำซึ่งเจ้าหน้าที่ก็พยายามจะหาสาเหตุว่าชายสองคนนี้ทำไปเพื่ออะไรก่อนพวกเขาจะเริ่มสงสัยดีอาโลว่าเธออาจมีส่วนร่วมกับการก่อเหตุหรือเปล่าเพราะเธอคือคนที่อาสาไปส่งอัมราวีแถมยังไม่มีบาดแผลจากการโดนทำร้ายเลยสักนิดโดยดีอาโลได้ให้การกับเจ้าหน้าที่ว่าเธอถูกชายชุดดำจับตัวไว้ต่อให้พยายามจะช่วยเพื่อนแค่ไหนก็ไม่สามารถทำได้แต่ตอนนั้นเธอได้กลายเป็นผู้ต้องสงสัยไปแล้วแหละครับ ซึ่งเธอก็ยืนยันความบริสุทธิ์ว่าเธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำร้ายเพื่อนตัวเองแต่สุดท้ายเช้าวันต่อมาดีอาโลถูกจับกุมที่บ้านพักของเธอโดยเจ้าหน้าที่ทำการแถลงว่าอัมราฟีได้มาแจ้งความกับตำรวจเพราะเธอคิดว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นฝีมือของดีอาโล ที่เป็นคนสั่งการให้ชายชุดดำมาดักทำร้ายร่างกายของเธอ ในตอนนั้นเนี่ยนะครับดีอาโลโดนคุมขังที่เรือนจำหญิงเป็นเวลา 36 ชั่วโมง ก่อนจะถูกปล่อยตัวออกมา เพราะเธอยืนยันถึงความบริสุทธิ์ใจในช่วงเวลานั้น หนังสือพิมพ์ในฝรั่งเศสได้รายงานเหตุการณ์นี้ไปทั่วประเทศ เช่นสื่อข่าวเลอกิฟที่ระบุชัดเจนว่าดีอาโลเนี่ยแหละครับมีส่วนรู้เห็นเป็นใจในการสั่งทำร้ายร่างกายอัมราวีเพราะพวกเขาเล่นตำแหน่งเดียวกัน และดีอาโลเองต้องการยึดตำแหน่งตัวจริงของอัมราวีแต่ดีอาโลและทนายต่างปฏิเสธที่จะออกมายืนยันความบริสุทธิ์ นั่นจึงทำให้เธอไม่เคยหลุดออกจากข้อสงสัยของประชาชน ในขณะที่สโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงได้ออกมาประณามความรุนแรงที่เกิดขึ้นและได้ดำเนินมาตราเพิ่มระดับรักษาความปลอดภัย โดยทางสโมสรยืนยันว่าจะติดตามเหตุการณ์นี้อย่างใกล้ชิด และดูทีท่าว่าคดีนี้จะดำเนินการอย่างไรต่อไป ณ เวลานั้นเองตัวของดีอาโลยังเป็นผู้บริสุทธิ์ เพราะทางตำรวจแจ้งว่ายังไม่มีหลักฐานเพียงพอต่อการดำเนินคดีของตัวดีอาโล แต่หลังจากนั้นไม่นาน คดีก็ถูกเปิดขึ้นอีกครั้ง และความจริงทั้งหมดก็ถูกเปิดเผยขึ้นครับ หลังเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมตัวชายชุดดำทั้งสอง และพวกเขาก็รับสารภาพว่าได้รับการจ้างวานจากดีอาโลให้ไปทำร้ายเพื่อนร่วมทีมของตัวเอง พร้อมยังบอกถึงแรงจูงใจในการสั่งการครั้งนี้ว่า ตัวของดีอาโลนั้นต้องการที่จะลงเป็นตัวจริงแทนอัมราวี จึงอยากให้อัมราวีได้บาดเจ็บรุนแรง อย่างไรก็ตามแต่ดีอาโลนั้นเคยปฏิเสธตัวเอง ว่าตัวเธอไม่มีส่วนร่วมเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ครั้งนี้ ก่อนเลือกที่จะเก็บตัวเงียบ ไม่ยอมสัมภาษณ์กับสื่อ แล้วรอต่อสู้บนชั้นศาลกับทนายความของตน ท้ายที่สุดแล้ว เธอก็หนีความผิดที่ตัวเองก่อไว้ไม่พ้น ถูกแจ้งข้อหาจ้างวานทำร้ายร่างกายผู้อื่นอย่างรุนแรง และศาลได้ให้คำตัดสินว่าเจ้าตัวมีความผิดจริงทำให้โดนตัดสินจำคุกทั้งหมดเป็นเวลา1 ปี นั่นก็เท่ากับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันได้ทำลายอาชีพของชีวิตผู้หญิงทั้งสองคน อัมราวีเองบอบช้ำทั้งร่างกายและจิตใจ เธอใช้ชีวิตเหมือนอยู่ในฝันร้ายตลอดเวลา แม้เธอจะหายเจ็บกลับมา แต่การถูกส่งไปซ้อมแยกซ้อมคนเดียว และร่างกายกับฟอร์มการเล่นของเธอ ไม่เคยกลับมา 100% อีกเลย มันเหมือนกับว่าเธอรอลงเล่นไปเรื่อยๆ เพื่อรอวันที่ให้เธอหมดสัญญากับต้นสังกัด อัมราวีก็ไม่เคยกลับมาติดทีมชาติฝรั่งเศสอีกเลย อนาคตของเธอได้จบแล้วแหละครับ และส่วนตัวดีอาโลที่ต้องการให้เพื่อนบาดเจ็บเพื่อโอกาสในเส้นทางฟุตบอลของตัวเอง แต่เมื่อตัดสินใจทำลงไป มันกลับไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลย เขาโดนผู้คนตราหน้าว่าเป็นพวกขี้อิจฉา จากการกระทำในครั้งนี้ เธอถูกแบนไม่ให้เข้าเมืองปารีส ไม่ให้ยุ่งหรือติดต่อกับบรรดานักเตะของเปแอสเช ก่อนท้ายที่สุดได้ถูกสโมสรยกเลิกสัญญา เช่นเดียวกับฝรั่งเศสนี่แหละครับที่ไม่เรียกเธอกลับไปติดทีมชาติอีกเลยนั่นก็เท่ากับว่าทั้งคนกระทำและคนถูกกระทำต่างไม่ได้รับประโยชน์อะไรจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย อีกทั้งดีอาโลยังโดนแบนห้ามออกนอกประเทศในช่วงขนาดหนึ่งอีกด้วย โดยปัจจุบันครับดีอาโลอายุครบ 28 ปีแล้วย้ายทีมมาแล้วทั้งหมด 3 สโมสร และตั้งแต่ยูทาห์โรยัล แอตเลติโกมาดริด และเลบันเต้ ซึ่งเขาไม่ได้กลับไปที่ฝรั่งเศสประเทศของตัวเองอีกเลย ความอิจฉาในครั้งเดียวทำลายชีวิต ทำลายอาชีพ และทำลายความสัมพันธ์ของคนสองคน จนไม่อาจต่อให้ติดอีกแล้ว ชีวิตของมนุษย์ทุกคนต้องผ่านทั้งวัยเด็ก วัยเรียน วัยทำงาน และต้องเจอกับผู้คนมากมายที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ซึ่งเราไม่รู้เลยว่า แต่ละคนที่ผ่านเข้ามานั้น รู้สึกยังไงกับเรา มองเราในสถานะอะไร และวางเราไว้อยู่ในจุดไหนของชีวิต น้อยคนมากที่จะมีชีวิตหลุดพ้นจากวงจรแห่งความริษยา เหมือนกับเรื่องราวที่เราได้บอกกล่าวในวันนี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับถ้าหากใครชอบเรื่องราวแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้พวกเราชาวขอบสนามด้วยนะครับ สุดท้ายท้ายสุด ขอบคุณขอบสนามที่ทำให้เรามาเจอกัน สวัสดีครับ